เบิ่งแล้วทราบบ่เนี่ยผู้ใดถามหาเรา ไม่ใช่บี
ผู้ใดถามหา
ย้ำไหลจังสิล่ะเขาเจ้าถามหายายบีไปไหนยายบีไปไหน นั่นเห็นแล้วทราบบ่นี่
ยายบีอยู่น้ำยาย
ให้เราเบิ่งคักๆกัน
ผู้ใดถามยายแตน
ข่อยก็บ่รู้ เพิ่นถาม หันเวลาเฮาไล่จังซี่มันก็ถามว่ายายบีไปไหนคะ ก็เลยว่ายายบี อัน อยู่หลังบ้านยายบีทำความสะอาดอยู่ยายบีเฮ็ดงานบ้านอยู่
พอแล้ว
ฮะ
เบิ่ง
เอาพ้องให้เพิ่นเบิ่งอยู่ไหมเนาะ
ผู้ใดเบิ่ง
เจ้าก็สวัสดีค่ะเพิ่นเปียง
โอ้
เอ้ยกล้องข่อยมาเพิ่นถามหา
ค่ะ
เอ้ยเป็นไงพี่น้อง เออนั่นล่ะ นั่นเห็นแล้วบัดนี้ เพิ่นเห็นเจ้าสวัสดีแล้วเพิ่นก็ไปตัวบัดนี้ ไปหาสองแฝดตัวบัดนี้
ว่าบ่มีผู้ใดถามหา
เนี่ยเห็นไหมถ้าดูอย่างเงี้ยหนังอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย นี่คนแจกติปผู้เบาเมื่อคืนนี่พี่น้อง ยายบี ยายบีคือน้องสาว ยายแตนแมันบ่จ้า ยายบีแล้วแม่นพี่แม่เลี้ยงข่อย <laughs> เขาเจ้าถามแล้วว่า ยายบี เจ้ามา เจ้าอันหยังก็เพิ่นถามว่าไดก็ยาย
อันยายบี เจ้าอันเป็นอันอีหยัง อันเลี้ยงเด็กน้อย เป็นแม่เลี้ยง ก็สิว่า
โอ้ย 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 เบิ่ง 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 ขอบคุณตุ๊กตานะคะ ขอบคุณของฝากเลย พี่บีแล้วให้ได้เก็บผ้าอยู่ ยังกล่องอันเนี้ย อันเนี้ยนี่เลย อันนี้ชุด อันนี้ชุดนะคะ อันนี้ใส่ไม่ได้นะคะ ใหญ่ ใหญ่เกินไปนะคะ ดูเก็บไว้ก่อนนะคะ ชุดได้เมื่อคืนนี้นะคะ นี่นะคะ อ๋อ อะไรมาหาสะเนาะนี่เนาะ